ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หยจะมาเปิดกล่อง QoQo Box กันนะคะ กล่องเป็น Beauty Box สีส้มนะคะ ซึ่งจะ วันนี้จะมีรู้สึกจะมี 3 แบรนด์นะคะ ก็คือ QoQo Box Beauty Hunter แล้วก็ Pam Box ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัว QoQo Box เดือนนี้จะมีอะไรบ้าง ตัว QoQo Box ของเดือนนี้ค่ะ เขาจะส่งออกมา วันที่ 20 ทุกๆวันที่ 20 ค่ะ แล้วเราจะได้รับของวันที่ 21 นะคะ ลักษณะตัวกล่องก็จะเป็นกล่องสีส้มนะคะ กล่องสีส้ม ตัวนี้จะมีรูด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี ที่ดึงด้วยนะคะ เรามาเปิดดูด้านในดีกว่า เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะมี เป็นการ์ดนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีบอกรายละเอียดของที่ เราจะได้รับนะคะ ทั้งหมดมี 5 ชิ้นค่ะ แล้วเขาก็จะมีเป็น ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เป็น บอก เขาเรียกว่าอะไรอะขนาดจริงแล้วก็ราคานะคะ เปิดมานะคะ อันนี้คือตอนแรกเขาจะผูกไว้แต่เดี๋ยวเปิดดูก่อนแล้ว แต่มาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้จะมีอะไรบ้าง มาอันแรกเราก็จะเจอเป็น Gift Voucher 500 บาทนะคะ ของ Elizabeth Arden นะคะ ก็จะเป็น เอาไว้ใช้แทน ส่วนลดนะคะ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ 3,500 บาทขึ้นไปหลังหักส่วนลดแล้วนะคะ คูปองหมดอายุวันที่ 31 สิงหาคมค่ะ ใช้ได้เฉพาะเซ็นทรัลชิดลมนะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็สยามพารากอน งั้นเรามาดูของผลิตภัณฑ์ของ Elizabeth Arden นะคะ ก็จะเป็นตัวน้ำหอมค่ะ เป็น Elizabeth Arden Green Tea Cherry Blossom นะคะ เป็นน้ำหอม อันนี้กลิ่นนี้โยก็เลยไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะคะ ขนาดจริง 100 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 2,450 บาท แต่อันนี้ที่ได้มา ที่ได้มานี่จะเป็น 1.2 มิลลิลิตรนะคะ ก็ขนาดเล็กๆ เป็นหัวสเปรย์ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ Hair Treatment นะคะ ยี่ห้ออ่านไม่ออกอะ เป็นยี่ห้อเนี้ยค่ะ เป็น Hair Treatment น่าจะใช้แทนครีมนวดอะค่ะ ขนาดจริงอยู่ที่ 150 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 890 นะคะ เป็นขนาด 50 มิลลิลิตรนะคะ ก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้ ไซส์ใหญ่ดี อันนี้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น Firming Vital Neck Care นะคะ เป็นเซรั่มครีมบำรุงสำหรับ ลำคอโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้เนี่ยขนาดจริง 30 มิลลิลิตร ราคา 4,200 บาท ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แต่อันนี้ได้มา 4.9 มิลลิลิตร นะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะคะ ว่าได้ผลยังไงบ้าง สำหรับเจ้าตัวนี้ ต่อมา นะคะ เป็น ตัวที่อยากทดลองมากเลยเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Carnival เป็นตัวของ เซรั่มนะคะ เพื่อ ผลัดเคราตินนะคะ หรือว่าเซลล์ผิวเก่านะคะ ขนาดจริงอยู่ที่ 100 มิลลิลิตร ราคา 1,500 บาท อันนี้ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยเจ้าตัวนี้ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า Moisturizer Serum ค่ะ อันนี้ขนาดที่ได้อยู่ที่ 15 ml นะคะ เจ้าตัวนี้ เป็นสูตรของ White Luster ค่ะ หัวปั๊มก็จะเป็นหัวปั๊มนะคะเจ้าตัวนี้ สุดท้ายท้ายสุดนะคะก็เป็น Murad นะคะ เป็น Murad เป็น Oil Control Multiplier SPF 15 ค่ะ ก็เป็นโลชั่นบำรุงสำหรับ กลางวันนะคะ ขนาดจริง คือ 50 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 2,250 บาท แต่ที่ได้ก็คือเป็นขนาดเล็กนะคะ อยู่ที่ 10 มิลลิลิตรค่ะ เจ้าตัวนี้ Murad อยากทดลองใช้มานานแล้วนะคะ ก็ ของเดือนนี้ที่ได้นะคะก็จะมี Murad นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่โยไม่รู้จักแบรนด์นะคะ 2 ตัว แล้วก็เป็น Elizabeth Arden นะคะ แล้วก็เป็นตัวของ Carnival ค่ะ ก็วันนี้โยก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย